สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการทำครีมน้ำนมข้าวนะคะ สูตรหน้าใสหน้าเด้งเด็กเต่งตึงไร้ริ้วรอยนะคะ สูตรนี้เหมาะกับสาวๆที่อยากหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ สูตรนี้ก็จะมีข้าวค่ะ ใช้ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าเรามีข้าวสารตัวไหนก็ใช้ได้นะคะ นมสดค่ะ เจลว่านหางจระเข้ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ครีมตัวนี้เก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ เก็บไว้ได้ประมาณ สามวันถึงห้าวันนะคะ ติ๋งจะใช้ข้าวประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะไม่ทำเยอะนะคะ เดี๋ยวนำข้าวไปล้างประมาณสองน้ำ เอาฝุ่นออกก่อนนะคะ เมื่อล้างข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทนมจืดลงไปให้ท่วมข้าวเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยมากรองเอาแต่น้ำนมข้าวนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ค่อยมาทำครีมค่ะ ในนมสดนะคะ ก็จะช่วยลดริ้วรอย ทำให้ผิวเนียนนุ่ม ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสนะคะ นมยังช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ ส่วนข้าวนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ และยังช่วยลดการสังเคราะห์เม็ดสีผิวนะคะ ที่เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ยังทำให้ผิวขาวใสด้วยค่ะ เมื่อนมกับข้าวนะคะ ผสมกันแล้ว สองตัวนี้ก็จะได้น้ำนมข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีล้างออก เดี๋ยวเราไปกรองเอา น้ำนมข้าวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำนมข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำครีมกันเลยนะคะ ติ๋งจะใช้เจลว่านหางจระเข้สองช้อนชาค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวตีครีมกันก่อนนะคะ จะเติมน้ำนมข้าวลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราคนครีมน้ำนมข้าวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อครีมน้ำนมข้าว หน้าเด้งเต่งตึงนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อครีมที่เนียน นะคะ เนียนนุ่มนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ เป็นสูตร ใช้ทาเช้าเย็นค่ะ เป็นครีมทาเช้าเย็นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หากระปุก เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมดีๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ เนื้อครีม ที่เนียนนุ่มน่าใช้มากๆค่ะ เป็นครีมน้ำนมข้าว สูตรหน้าใสหน้าเด้งเด็กเต่งตึงไร้ริ้วรอยนะคะ สูตรนี้ ใช้แล้วจะหน้าขาวใสเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยค่ะ หากระปุกเก็บไว้ในตู้เย็น ใส่กระปุกเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาทำ ใหม่ได้ค่ะ เป็นสูตรใช้ทาเช้าเย็นนะคะ ใช้ประจำหน้าเราจะดูเด็กขึ้น ริ้วรอยเริ่มเลือนหาย หน้าเด้งเต่งตึงอ่อนเยาว์กว่าวัยแน่นอนค่ะ ลองไปทำสูตรครีมน้ำนมข้าวไว้ใช้กันดูนะคะ อาจจะเป็นสูตรที่ชอบครีมสูตรนี้ก็ได้ค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Tingnee Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ